ทำไมทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจึงได้ไปแข่ง VNL ทุกปี แล้วทีมวอลเลย์บอลสาวเวียดนามจะมีสิทธิ์ได้ไปแข่ง VNL ไหม ซึ่งตอนนี้นะครับทีมเวียดนามเองเข้าหมายมั่นปั้นมือว่าจะมีสิทธิ์ไปแข่ง VNL เนื่องด้วยฟอร์มการเล่นของเกาหลีใต้ที่แพ้4นัดรวด และคอมเมนต์ของคนเวียดนามเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมเกาหลีใต้แพ้ให้กับไทย 3-0 เซต แต่ในขณะที่ทีมเวียดนามแพ้ให้กับไทย 3-1 เซตในการแข่งขันซีเกม ซึ่งได้เซตจากไทย ในขณะที่เกาหลีใต้ไม่ได้เซตจากไทยเลย แล้วเวียดนามทำยังไงจะได้ไปแข่ง VNL และไทยทำไมถึงได้ไปแข่งทุกปี เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ จากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL 2023 ที่กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นอยู่ในขณะนี้ และกระแสคนออกมาตั้งคำถามว่าทำไมทีมชาติไทยมีสิทธิ์ได้ไปแข่ง VNL ทุกปี แล้วเกาหลีใต้อันดับสุดท้ายของปีที่แล้วทำไมไม่ตกชั้นเหมือนเบลเยียม ซึ่งการแข่งขัน VNL นะครับจะแบ่งทีมแข่งขันออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือทีมหลักหรือ core team และทีมท้าทายหรือ Challenger Team อีก 4 ทีม ทีมหลักหรือ core team นะครับก็จะประกอบไปด้วย บราซิล จีน เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย เกาหลีใต้ ประเทศไทย ตุรกี สหรัฐอเมริกา และรัสเซีย โดย fivb นะครับได้ตกลงทำสัญญาร่วมกับ 12 ทีมข้างต้น เมื่อปี 2561 โดยที่สัญญาจะสิ้นสุดลงในปี 2567 หรือปี 2024 นั่นเอง และเนื่องด้วยรัสเซียโดนแบนอยู่ในขณะนี้ ทีมหลักหรือ core team ก็จะเหลืออยู่เพียง 11 ทีม ซึ่งทั้ง 11 ทีมถึงแม้จะได้อันดับสุดท้ายก็จะไม่ตกชั้นเหมือนเกาหลีใต้ปีที่แล้วที่จบอันดับที่ 16 ส่วนทีมท้าทายหรือ Challenger Team fivb ก็ได้เพิ่มจาก 4 ทีมเป็น 5 ทีมประกอบด้วย บัลแกเรีย แคนาดา โครเอเชีย โดมินิกัน และโปแลนด์ และใน 5 ชาตินี้นะครับ ใครได้อันดับสุดท้ายใน 5 ชาติ จะต้องตกชั้นไปแข่ง Challenger มาใหม่ ถ้าได้แชมป์ถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นมาแข่ง VNL อีกครั้งเหมือนปีที่แล้ว เบลเยียมของบริตเฮอร์บอร์ดได้อันดับสุดท้ายของทีม Challenger ตกชั้นไปแข่ง Challenger และทีมเบลเยียมนะครับก็แพ้ให้กับโครเอเชียทำให้โครเอเชียได้มาเล่น VNL แทนเบลเยียม ส่วนคำถามที่ว่าเวียดนามมีโอกาสจะได้ไปแข่ง VNL เหมือนกับทีมไทยไหมคำตอบนั้นก็คือมีนะครับ โดยเวียดนามจะต้องได้แชมป์เอเชียเท่านั้นที่จะมีการคัดในเร็วๆนี้ ซึ่งทีมที่ไปคัดจะไม่มีทีมที่ไปแข่ง VNL อยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือจะไม่มีทีมจีน ญี่ปุ่น ไทย และเกาหลีใต้ ถ้าสมมติเวียดนามผ่านด่านเอเชียแล้ว ก็จะต้องไปด่านต่อไปนะครับ นั่นก็คือแชมป์แต่ละทวีปมาแข่งกัน รวมถึง 5 ทีมท้าทายที่กล่าวมา ถ้าทีมไหนตกชั้น ก็ต้องมาแข่งกับแต่ละทวีปด้วย และถ้าใครได้แชมป์ Challenger ก็จะมีสิทธิ์แข่ง VNL เพราะฉะนั้นนะครับเวียดนามก็ต้องได้แชมป์ทุกแชมป์ที่จะคัดต่อไปนี้ ห้ามแพ้ทีมใดเลยนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นมาแข่ง VNL เหมือนกับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยเราก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นทีมหลัก แต่ทีมชาติไทยเรายังไม่เคยได้ลำดับสุดท้ายเลยนะครับ เยี่ยมมากๆเลย ส่วนเส้นทางของเวียดนามเห็นแบบนี้แล้วยากเหมือนกันนะครับ เพราะต้องชนะทุกทีมทั้งเอเชียและทวีปอื่นๆ ยังไงก็เอาใจช่วยเวียดนามนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารวอลเลย์บอลที่นำมาฝาก หากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เอามาอัปเดตกัน คลิปต่อไปจะมีอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ